อยากกินขนมเส้นครับกะจัดไป มากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ นี่นะครับ เตรียมแล้วนี่ครับ เตรียมผักเตรียมขนมเส้นแล้วขนมเส้นสองกิโลครับนี่เข่งนี่สองกิโลมาเบิ่งว่าสิกินเบิดบ่ สิเฮ็ดน้ำยาปลาทูครับมื้อนี้น้ำยาปลาทูนะครับ เดี๋ยวให้ภูมิกับเพิ่นถือกล้องให้มันก็ติดสายไม้ยักหน่อยนึงเพราะว่าใส่ไม้สายนะครับ ร้อยกว่าบาท <laughs> อยากได้ ไม้ร้อยมันก็แพงไม้ร้อยมัน ไม้ร้อยมันก็สี่ห้าพันเนาะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนตอนนี้ก็ใส่ไม้สายไปก่อนครับ ให้ภูมิกับเพิ่นถือกล้องให้ โอเคไหมครับเห็นไหมโอเคนะโอเคนะเอามามาใกล้ๆมาใกล้ดีกว่ามามานี่มา นี่มาเดี๋ยวนี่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 มา ครับ เดี๋ยวมาตำกันเลย อันนี้ก็ได้ทีแล้วหอมแดง กระชายกระเทียมพริกนะครับ อันนี้มันสีเอาแบบว่า รสจัดจักหน่อยเพราะว่าใส่พริกหลาย ระวังนะระวังกระเด็นใส่นะ
ใช้ไม้ไปข้างหลัง
โลยี่สิบห้าบาทเนาะขนมเส้น
สายไม่ไปข้างหลัง
นี่แหละเอาไว้นี่แหละไอ้สายไม้นี่มันเกะกะไม่เดี๋ยวมันจะพันคอโอ้ไม่เอาไว้นี่แหละ มันจะ <coughs> เกะกะหน่อยเพราะว่ามันเป็นไม้สายเนาะของถูกร้อยกว่าบาทร้อยเก้าสิบเก้าซื้อมา ถ้าไม้ลอยนี่ <coughs> ไร้สายมัน ห้าพันนะดีๆก็เป็นหมื่นนะอืม อันนี้ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดไปก่อน <laughs> เออ มา โอ้กระเด็นกระดอน เพราะว่า ตักขึ้นมาเห็ดเลยนะครับมันบ่ได้กองไว้ก่อนความจริงมันต้องกองไว้ก่อนกองให้มันสะเด็ดน้ำก่อนใช่ไหม แล้วก็เอามาตำอืม ครับ ขนมจีนนี่นะ ขนมจีนเนี่ยอันนี้ผมกลับเพิ่นถือกล้องครับเพิ่นก็สิ บ่ค่อยนั่นปานใด <laughs> ถือขึ้นถือลงบ่ค่อยถือใจเอ่อ ขนมเส้นนี่ผมเฮ็ดมาตั้งแต่ อยู่อนุบาลนะครับนี่ <laughs> ขายขนมเส้นตั้งแต่อยู่อนุบาลครับ ขนมเส้นนี่ อืม เพราะฉะนั้น บ่ต้องห่วงเด้อเรื่อง รสชาตินี่ขายมาตั้งแต่ <coughs> น้อยๆนะขนมเส้นครับ อืม มันจะโขกไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามัน มันยังไม่สะเด็ดน้ำตักขึ้นมาแล้วก็ตำเลยเนาะ อืมน้ำมันเยอะ
ใส่ตะแกรง
ไม่ตะแกรงแล้วมาตำแล้วนี่ได้ที่แล้ว อืม มันมันไม่ใช่ของทำยากนะครับ เนี่ยไอ้ขนมจีนน้ำยาขนมจีนเนี่ยมันไม่ใช่ของทำยากอะไรเลยเด้อ ของทำง่ายครับทำง่ายๆเราชอบแบบไหนเราก็ใช่ไหมเราก็จัดไปเลยชอบแบบไหนเราก็ ใครชอบรสจัดใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยมานี่กล้องกล้องมาดูนี่มาดูในครกนี่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็เอาเครื่องมาเอาต้มต้มต้มเสร็จใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็ เอาขึ้นมาถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าต้มน้ำปลาร้านะน้ำปลาร้าแถวบ้านผมเลยนะแถวอีสานนะ ถ้าเกิดต้มน้ำปลาร้าเนี่ยมันจะมีก้างด้วยใช่ไหมเราเอาปลาร้ามาต้มมันมีก้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องกรองก่อน กรอง เวลาเวลาต้มเสร็จอ่ะเราต้องเอามากรองก่อนใส่ตะแกรง เพื่อไม่ให้ไอ้ก้างปลาร้าเนี่ยมันลงไปในน้ำยาขนมเนาะพอต้มเสร็จแล้วอ่ะเออ ต้องกรองก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอมากินแล้วมีแต่ก้างติดคออะไรเงี้ย <laughs> กรองก่อน เร่งไฟแล้วตอนนี้ก็ อ่ะ อ่ะแล้วคราวนี้ก็ใส่นี่ครับ น้ำยาปลาทูใส่ปลาทูลงไป นะครับอันนี้แกะแล้วใช่ไหมเนาะ แกะก้างออกแล้วเนาะ น้ำยาปลาทูครับ ใส่ลงไปนะครับ
มีรถบ้านเป็นแบบ
น้ำยาปลาทูนะครับ
ที่ดู
ไปซื้อมาตลาดพระรามห้าเมื่อวานนี่
อันนั้นคือไม่ใช่รถบ้าน
ปลาทู
อันนั้นคือรถถัง
ปลาทูเข่งละยี่สิบบาทสามตัว
ล้อมันมีหลาย
นะครับ
คือรถถัง
ไม่แพงนะ
แบบนี้นะ
สามตัวยี่สิบบาทนะเนี่ยมีไข่ด้วยครับ นี่ มีไข่ด้วยครับไข่ปลาทูเนี่ยครับ สามตัวยี่สิบบาทก็โอเคอยู่นะ
มันมันจะเหมือนโคนบ้านนะมันเหมือนโคนบ้าน มันเหมือนโคนบ้าน คนก็ดูข้างตัวนี้ข้าง ส่วนอันนี้
โอ้โหนี่คงจะ
อันนี้เป็นที่บ้านทีวีนะ
อืม
ทีวีเป็นสี่เหลี่ยม
คงจะเผ็ดใช้ได้อยู่นะ เพราะใส่พริกเยอะ อืม ครับ
ตรงนี้ก็โซฟา
ถ้าเป็นอยู่แถว <laughs> ถ้าเป็นอยู่แถวบ้านนะ ปลาช่อนมันเยอะใช่ไหมเราก็น้ำยาปลาช่อนเออ อันนี้เราอยู่กรุงเทพ ก็น้ำยาปลาทูก็โอเคนะนะ น้ำลายหกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตำไปก็น้ำลายหกแล้วตอนนี้ อืม อ่ากลิ่นมัน เอาละ อ่ะได้ทีแล้ว ได้ทีแล้วก็ ตักใส่หม้อเลยนะครับ ตักใส่หม้อแล้วก็ อุ่นสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเอามาเลยมามา ตากล้องมาเลย นี่นะครับ นี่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 ครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่นะครับใส่หม้อลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยครับ อืมนี่ครับ อืมอืมนะครับนี่ อ่าใส่ลงไป อืม เห็นไหม ไม่ได้ยากเลยนะ น้ำยาขนมขนมจีนเนี่ยไม่ยากครับ นี่ใส่ลงไปเห็นไหมโอ้โหเข้มข้น เข้มข้นเลย เข้มข้นเลย อืมนี่ครับ อืมเดี๋ยวอุ่นแป๊บเดียวเดี๋ยวนี่นี่นี่ครับเดี๋ยวก็คราวนี้ก็ปรุงเนาะ อ่านี่ อันนี้มันเป็นสูตร สูตรคนกรุงเทพนะ มันไม่ต้องต้มปลาร้าก่อนเพราะมันไม่เหมือนปลาร้าบ้านนอกมันไม่ต้องต้มก่อนมันเป็นปลาร้าขวดนะเราก็เอามาใส่ทีหลังได้เนี่ยครับ ไม่ต้องต้มก่อน
เรียนใบ
นะเราชอบขนาดไหนแล้วก็เนี่ย
เรียนใบกับเด็ก
ปลาร้ามัน โอ้ยปลาร้าเหม็น เหม็นจริงๆ เหม็นแต่นัวนะครับนี่ เหม็นนัวอ่ะใส่ลงไป นะครับ อืมอืม อืมเอา ลูกชิ้นนี่ใส่ลงไปเลยนะ ลูกชิ้นนี้ใส่ลงไปเลยนะ อันนี้มัน เด็กมันกินไม่ได้นะเพราะว่ามันเผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวของเด็กเดี๋ยวต้อง ของเด็กเดี๋ยวต้องเอาแบบไม่เผ็ด อืมลูกชิ้นใส่ลงไปนี่นะครับนี่นี่นี่เอากล้องมากล้องมาเออนี่นี่นี่ใส่ลงไป <laughs> ผมเด็กๆนะ ไอเนี่ยขนมจีนเนี่ยก็ทำเองนะครับขนมจีนนี่ก็บีบเอง เออบีบขนมจีนนี่ก็บีบเองน้ำยาก็ทำเองนะบีบเองขายเอง เออ ทำเอง <laughs> ตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ยากเลยนะ ขนมจีนเนี่ยง่ายมาก เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนอะ
ยากมาก ยากมาก
ใครใครยาก
วาดรูปอยู่
<laughs> อืม มาดิกล้องมามามาเออกล้องอยู่ไกลไม่เห็น ชิม อืม อืม นี่นะครับ อืม ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเรือจม
อืม
เรือมันไม่ใช่แบบนั้นเรือมันตกลงมานี่ ก็ก็เรือมันส่วนหน้ามันพังหมดแล้วไง ไม่คือ
อืม
เป็นเรือโลมาเป็นเรือโลมา
โอ้ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บมา
มันเป็นลายโลมาเรือ
นี่ครับ โรยลงไป หอมซอยโรยลงไป มากล้องมากล้องมาใกล้ใกล้ใกล้ปากหม้อเลย เออ มานี่หอมซอยลงไป นี่ หอมซอยลงไปเลย
คือลายโล
นี่ อ่ะ
นี่อะไร
เนี่ย
คือลายโล
ยากไหมล่ะ น้ำยาขนมเส้น ยากบ่ครับ ยากบ่ ฮะ เอาละ เอาละ นี่หลีไฟก็ได้กินแล้ว นะ ยากบ่ครับน้ำยาขนมเส้น ไม่ยากกันวะ โอ้ย ง่ายมาก ง่ายมาก นี่ผักก็เตรียมพร้อมแล้วอะ นี่ครับ ผักขนมเส้น เออ นะครับ น้ำยา นี่ โอ้ย เดือดโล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 ครับ นี่ โอ้ เนี่ยครับ เอาละ มามามา เดี๋ยวมากินน้ำกัน เดี๋ยวมากินน้ำกัน อืม เอาเลย เอาเลย มาเลย นี่ ขนมจีนน้ำยาป่านะครับ
อยากเล่นปืนหน่อย
เออ นี่
มือมานี่
สูตร ไม่ใช่สม
ไม่ได้ยิงแบบ
ครับ ขนมจีนน้ำยาป่า นี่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 นะครับ อ้าว นี่นะครับ สูตรไม่ใช่สมนะครับ <laughs> นี่ อืม สูตรไม่ใช่สม ขนม ขนมเส้นสูตรไม่ใช่สม
พอเห็นแรกแล้วแปลก
ขายดีนะครับ ขายดีจน โอ้โห ตกกลางวันมานี่นะ ลูกค้านี่ยืนเรียงแถวกัน โอ้โห ยาวเหยียดนะครับ ไปถามดูนะ ไม่ใช่สมนะครับ นี่ น้ำยาสูตรไม่ใช่สม แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องไปหากินนะครับ เพราะว่า แกเลิกขายไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปตามหากินนะ <laughs> ตอนนี้แกเลิกขายไปแล้ว ขายดีมาก อืม ขายดีจนเลิกขายอ่ะ อืม
แล้วเรืออะไรมันมาด้วยเนี่ย
นะบี นะน้องบี บี นู่นน้องบี
เล่นดู
ย่าสมไงลูก ขายดี ขายดีจนเลิก ขายดีจนเลิกขายไปแล้ว หืม
ย่าสมเหรอ
เออ ขายดีจนเลิกขายไปแล้ว ไม่ใช่รวยนะ เจ๊ง
เจ๊งแล้วก็คืออะไร
ขายดีจนเจ๊ง เลิกไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องไปตามหากิน เออ นะครับ นี่ นะครับ เอานะครับ
บิ๊กมีเรือรับส่งมาแล้วใกล้ๆ
อ่ะ มาชิมด้วยกัน มาชิมด้วยกัน อืม อืม อืม
อร่อย
อืม
อร่อย
อืม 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 น้องบีอ่ะ อืม อืม บีเป็นไง
โอ้โห
แซ่บแซ่บกินกับไก่ทอดนะครับ นี่ไก่ทอด หนัง หนังไก่ทอด อืม อืม
กินกับผักครับ
อืม อืม อันนี้น้ำยาเด็ก น้ำยาเด็ก นี่บิ๊ก บิ๊ก อ่ะบิ๊ก บิ๊กเป็นไง อืม น้ำยาเด็ก อืม มา มาครับนี่ โอ้ น้ำยานัวครับ น้ำยานัวครับ พี่น้อง
ผัก เนื้อผัก
นัวนัว
ผัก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 
น้ำยานัว น้ำยานัว
มันอร่อยมาก
อืม
น้ำเย็นหนึ่งแก้วครับแม่
อืม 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 น้ำยานัวครับ อืม
นัวนัว
แซ่บบ่เด็กๆ
อืม
ลองชิมมาให้เด็ก
แซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลี
แบบ อืม อืม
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 อืม เอาละ เดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ข่อยเด้อพี่น้อง เออ อย่าลืมนะครับ เอาน้องบี
กดไลค์กดแชร์ลงช่องนี้เลย
อ้าวฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเร็ว อืม น้องบีกำลังหม่ำอยู่ เอาบิ๊กบิ๊ก เอาบิ๊กฝากก่อน กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง อ่ะเอาบี เอาบีก็กำลังหม่ำอยู่ โอ
อร่อยม้ าก
อร่อยมาก นี่ครับ ขนมเส้นน้ำยาเด็กน้อย อืม เอาละ บ๊ายบายไปก่อนครับ
บาย
บ๊ายบาย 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 เออ เดี๋ยวมันสิยาว คลิปมันสิยาวครับ บ๊ายบายครับ